จากที่เป็นเด็กกะโปโล หรือว่าเป็นเด็กที่เป็นคนบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาทำงานที่นี่ทำให้หนูแบบว่ามีชีวิต ที่แบบ เหมือนคิดได้ว่าตัวเองต้องทำอะไรในแต่ละวัน จากที่หนูไม่ได้คิดว่าจะฝันถึงว่าจะแบบจะทำงานได้ขนาดนี้แต่หนูทุกวันนี้หนูรู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นเยอะมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวรรณดานาถงถมค่ะ ตำแหน่งเป็นแคชเชียร์ค่ะ ที่ B2S สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ตอนนี้ทำงานก็ประมาณ 6 ปีแล้วค่ะ อยากจะขอบคุณก่อนเลยค่ะเป็นอันดับแรก อยากจะขอบคุณที่ให้โอกาสหนูในการทำงานที่นี่มาระยะประมาณ 6 ปี ในการทำงานที่นี่หนูอยากจะบอกว่า มีดีมากค่ะ แล้วก็ให้หนูเป็นแรงผลักดันช่วยในการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าพัฒนาตนเองได้ และหนูอยากจะบอกกับ B2S ว่า 25 ปีนี้อยากจะให้ B2S เติบโตในด้านธุรกิจ มียอดขายเยอะๆ แล้วก็นำสินค้าดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาให้ลูกค้าค่ะ ประทับใจตั้งแต่วันแรกที่เดินเข้ามาเลยค่ะ มีทั้งดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้อยู่ในองค์กรนี้ค่ะ แล้วก็ได้ทั้งเพื่อนร่วมงานที่ดี แล้วก็ที่ร้านก็อยู่เป็นแบบครอบครัว แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ คือเดินมาครั้งแรกสวยมากค่ะร้าน B2S คือแบบ คนรุ่นใหม่หรือว่าคนที่แบบเขาชอบในแบบมุมมอง เกี่ยวกับหลากหลายอะค่ะ สินค้าหลากหลาย แล้วก็ชอบที่หนังสือเยอะ อันนี้หนูชอบมาก คือมีวันหนึ่งใช่ไหมคะ วันหนึ่งที่หนูเหมือนกับเดินรอบร้านนะคะ เดินโซนร้าน แล้วก็เห็นลูกค้าท่านหนึ่งเขาก็เหมือนกำลังจะหาสินค้าเหมือนเป็นไส้ปากกา หนูก็ช่วยหา หนูก็ไปทักทาย สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าต้องการ ความช่วยเหลืออะไรไหมคะ ให้หนูเดี๋ยวสอบถามได้นะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วลูกค้าก็บอกว่าพี่อยากได้ไส้ปากกาแบรนด์นี้ค่ะเดี๋ยวหนูก็ แล้วทีนี้หนูก็เดินเดินหาเดินพาลูกค้า หนูก็เลยไปเจอ แล้วลูกค้าก็ชมแล้วก็แบบว่าพี่ประทับใจหนูมากเลยขอบคุณมากนะคะ หนูก็แนะนำทั้งโปรโมชั่นของเราไป แล้วก็ทั้งที่ลูกค้าจะซื้อแค่ด้ามเดียวใช่ไหมคะ จากนั้นเขาซื้อเป็นโปรโมชั่น7ฟรี1ได้เลยค่ะอะไรเงี้ยแล้วลูกค้าก็หยิบซื้อมาด้วย แล้วก็หยิบซื้อให้หนูนะคะ สุดท้ายก็คือลูกค้าซื้อให้หนูค่ะ แล้วก็ไหว้ขอบคุณหนู อันนี้คือหนูตกใจมาก เพราะว่าคุณลูกค้าเขาเป็นช่วงอายุที่มีเหมือนอายุกลางคนหน่อยอะค่ะ อายุเยอะ แล้วก็เป็นคนที่มีเหมือนพูดจาไพเราะนิดนึง แล้วก็ยกมือไหว้หนูก่อนออกจากร้าน แล้วก็ขอบคุณมากนะคะน้องหนูพี่มาอุดหนุนน้องตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นทำให้หนูประทับใจมาก แล้วก็ มีแรงผลักดัน แล้วก็มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นค่ะ ร้าน B2S นะคะทำให้หนูมีแรงผลักดันตัวเองขึ้น มาก ทั้งที่หนูเป็นคนที่กลัวมาก กลัวในการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ที่เราไม่ถนัดอะค่ะ แต่ว่า B2S ที่ทำให้หนูผลักดันในชีวิตที่หนูไม่กล้าทำหรือไม่กล้าที่จะยอมรับอะไรสักอย่างเลยอะค่ะทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นและเป็นคนกล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ มุมโปรดของหนูคือ Play and Learn ตรง Play and Learn นะคะหนูชอบตรงที่ว่ามันมีความ คลาสสิกอะ เหมือนมันจะมีโทนสีที่ทำให้นึกถึงตอนเด็กอะค่ะ มีทั้งของเล่น มีทั้งบอร์ดเกม มีทั้งหนังสือเด็กที่หนูเคยอ่านก็มีค่ะใช่ มันก็เลยคิดถึงตอนไปตอนเด็กเลยว่ามันทำให้เราอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง แล้วก็สบายตา <laughs> ใช่ค่ะ ถ้าคิดอะไรไม่ออก มาแวะที่ B2S ได้นะคะ จะได้แรงบันดาลใจกลับบ้านไปได้เลยค่ะ